พอละ
คำนึงให้มี อันนั้นเถอะ ยกเอาเกี่ยวมันแห้งเอามือละ
เออ
เขาไม่ได้ค่าฝนเขาใส่เขาไม่ได้ค่าฝนไม่บาน
เออเห็นอยู่แล้วว่าเขาไปเกี่ยวของลุงคนหนึ่งว่านี่ เออ มันฝนกันท่านละกระดักกระโดฝนยามนี้
พ่อบอกปูมะนาวเอาอีกบ่
พออยู่หรือมั้ง
เอาส้มๆมันติดจอย ฮะ
ไม่ได้เบิ่งอันนี้มาเนาะมดส้มตะเถงเบิดคักบ่
จักเพ้อจิตไอ้มา
อันนี้เถข้าสาวเขา เขาปะตัน
โอ้ นี่อันนั้นน่ะบอก เออ
พออยู่หรือมั้ง
ถึงแล้วบอกซุกแล้วบอก พอซอยแล้วมั้งถึงมันก็ดี
ถ้ามันเปื่อยอยู่แล้ว
อ่อนอยู่ละมั้งไก่ทันในเท่ากระดอนละมั้งคือเบิ่งคือยังอันนั้นอยู่
อันนั้นเนี่ย
ขี้เด้อ เบิ่งตักมาซิมเบิ่ง ขี้เหลือตับมันนะอย่าซิมนี่ มึงซิมเบิ่งหนังวันนี้เนาะ เออ
ลาบไก่ เปื่อยบ่แพ้
มันแท้
ยังตืดๆอยู่บ่ ทันได้เปื่อย
หยาบอยู่เหรอ
ไอ้แต่ละเปื่อยง่ายหาวกะ ตุ้มชุกี้
ไม่ได้ปรุงเลยบ่น้ำเลยนะ
ปรุง
บอกแล้วชิมเบิ่งจอมเลยคือ
ไม่ได้รสบ่
รู้สึกรสชาติเลย
<laughs>
พี่โจ้ว่าพอดีแล้ว
บ่ครับ คือว่าซ้ำ
โอ้ยกระเด็นซะกัน
อันนั้นคือว่าซ้ำมัน ต้มน้ำซื่อๆนี่
<laughs> เขาว่าต้มน้ำจะซื้อบ่ กินเยี่ยวน้ำกันกินแก่บ่
เดี๋ยวแหละทำตรงนี้
ไอ้